ถามถึงเรื่องราวดีๆในวันนี้ดีกว่าว่ามาทำอะไรกันแล้วก็หารายได้ไปช่วยเหลือสัตว์ยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็วันนี้เป็นวันเปิดตัวนะคะ แล้วก็วันแถลงข่าวร้านดรน้ำใจนะคะ ซึ่ง
ใช่
เอ่อรายได้จากสินค้าต่างๆเนี่ยนะคะที่เราที่เราทำกันมาก็จะเข้ากับเอ่อช่วยเหลือผู้ป่วยช่วยช่วยเหลือสัตว์ที่ป่วยอนาถานะคะ
ค่ะ ช่วยเหลือ
ยังไงก็เชิญชวนทุกๆคนมาร่วมกันเอ่อซื้อสินค้ามีเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะใครที่อยากได้เสื้อสวยๆแบบนี้นะคะ
เนาะ
หรือว่าจะเป็นแก้วน้ำหรือว่ากระเป๋าแบบนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหานะคะ ไปเจอกันได้ค่ะ
อ๋อ ก็คือถ้าเกิดว่าเขายังมีชีวิตอยู่เราก็พามาส่งโรงพยาบาลนี่แหละครับ แต่ส่วนมากแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของแบบเราเราเจอสัตว์ที่ป่วยแล้วเราก็เอามาที่โรงพยาบาลโดยที่ เราอาจจะมาส่งเฉยๆโดยที่ไม่มีค่ารักษาพยาบาลอะไรอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่ามันยังขาดทุนตรงนี้อยู่ การช่วยเหลือครั้งนี้ผมว่าน่าจะน่าจะเป็นเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะได้ช่วยเหลือสัตว์ที่เขาอนาถาอยู่อะครับ
ครับ ก็จริงๆที่บ้านน่าจะเป็นคุณแม่ครับ เพราะว่าคุณแม่คือจะชอบแบบว่าชอบเอาเอาหมาเอาแมวอะไรอย่างเงี้ยมามาเลี้ยงคือถ้าเห็นหมาที่อยู่ตามข้างถนนคุณแม่ก็จะเอามาเลี้ยงเอาพาไปหาหมอฉีดยาให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่เป็นโครงการดีๆนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันก็เริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนให้มาช่วยกันครับผมเชื่อว่าคนที่เขาป่วยเนี่ยเขาก็อยากหายอย่างเราป่วยเราสามารถพูดได้นะครับแต่ว่าสัตว์พวกนี้เขาไม่สามารถพูดได้ยังไงก็อยากจะให้ทุกคนมาช่วยกันช่วยสัตว์พวกนี้ดีกว่าครับ
ครับผม ของที่บ้านก็จะมีคุณปู่คุณย่าครับเขาก็ดูแลแมวเยอะมากจำนวนเยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็จะผูกพันกับความรู้สึกแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เราสามารถช่วยเหลือกันได้คนละไม้คนละมือครับผม
ครับ
ค่ะ
ดีเลยอะเนาะเพราะว่าทุกวันนี้แบบสุนัขบ้านเราที่เป็น
ใช่